วันนี้นะคะเรามีกระดูกหมูอยู่ ซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินกระดูกหมูมากๆเลย แล้วก็การทำอาหารประเภทที่ใช้กระดูกหมูมันจะต้องต้มแล้วก็เคี่ยวจนกว่ากระดูกหมูนั้นน่ะจะเปื่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไร เราอ่ะใส่ตรงนี้เป็นเกลือนะคะ เป็นเกลือที่เป็นดอกเกลือ แล้วก็มันจะมีโซเดียมเนี่ยลดลงประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์จากเกลือปกตินะคะ เราก็เอาเกลือนั้นน่ะมาล้างนะคะ แล้วก็หมักหมูไว้ เหมือนเดิมนะคะ เราอ่ะพยายามที่จะไม่ใส่อะไรที่เป็นการปรุงแต่งรสชาติของอาหารเนี่ยเยอะจนเกินไป เหมือนเดิมคือใช้กระทะไฟฟ้าเพราะว่ามันจะเดือดเร็วมากนะคะ เราอ่ะใส่น้ำลงไปนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่กระดูกหมูอะลงไป เราใช้กระดูกหมูที่เอามาต้มเล้งอะประมาณสิบท่อนได้นะคะ ส่วนขนาดของกระทะไฟฟ้าก็คือเป็นกระทะไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำจนเดือดใช่ปะ เราก็หย่อนกระดูกหมูลงไปนะคะ จน จน หมด พอใส่กระดูกหมูจนหมดนะคะ เราอ่ะก็จะทำการปิดฝาเพื่อให้ เอ่อ มันเดือดได้เร็วขึ้นนะคะ พอกระดูกหมูเดือดได้ประมาณนึงอ่ะทุกคน คือจะเห็นว่ามันน่ะนะคะ ไม่น่าจะ เอ่อ สุกทั่วหรือว่าอาจจะไม่โดนน้ำทั่วนะคะ แล้วก็เป็นตามที่คาดเลย ก็คือมันจะมีกระดูกบางส่วนอะที่มันทับกันอยู่ใช่ป่ะ แล้วมันก็ยังมีเลือดแดงๆอยู่นะคะ เราก็แบบพลิกกลับไปเพื่อจะได้ตุ๋นกระดูกอะเพื่อให้มันเปื่อยนะคะ ทั่วทุกอันนะคะ แล้วก็ทั้งอันด้วย ระหว่างที่ตุ๋นกระดูกหมูนะคะ เราอ่ะก็จะฟอช้อนฟองนะคะ ที่เป็นคราบไขมันนะคะ แล้วก็คราบของหมูเนี่ยออกไปนะคะ และเมนูที่จะทำในวันนี้มีกระดูกหมู มีหอมหัวใหญ่อีกแล้ว มีพริกคล้ายๆกับพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็พริกนะคะ พริกชี้ฟ้า หลังจากที่เราใส่กระดูกหมูไปได้สักระยะหนึ่ง เราก็จะใส่หอมใหญ่เพื่อไปตุ๋น ใส่หอมใหญ่อะ เพราะว่าเราต้องการรสชาติอูมามินะคะ แล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยมันจะมีรสชาติดี จริงๆอ่ะเราสามารถทำน้ำซุปอ่ะหอมหัวใหญ่เอาไว้นะคะ ก็คือต้มเคี่ยวเอาไว้อะนะคะ แล้วก็มาใส่กระดูกหมูทีหลังก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยก็คือเราอ่ะตุ๋นกระดูกหมูนานอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยไม่ต้มน้ำซุปหอมหัวใหญ่ไว้ ก็คือเราจะต้มไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำอ่ะ เราจะทำคัมจาทังอ่ะ มันคือเล้งของเกาหลีนะคะ ก็คือที่เกาหลีอ่ะ เขาก็จะใส่ อ่า พริกสีแดงๆ คล้ายๆเป็นโคจูจังแบบเนี้ยนะคะ แต่ที่ไทยอ่ะ เราก็ อะแดปมา แล้วก็ใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ด ซึ่งถ้าชิมรสชาติของน้ำซุปนะ จะมีความข่านะคะ เพราะว่า น้ำพริกของเราอ่ะจะใส่พวกตะไคร้ข่าใช่ไหมคะ เนี่ยพอเราชิมไปอ่ะมันก็จะได้รสชาติของข่า ก็คือมันจะมีความเป็นคำจาทังแบบไทยนะคะ ซึ่งอ่ะเราก็ประยุกต์ทำแล้วก็คิดว่าสูตรที่เราทำอ่ะมันไม่ตายตัว แล้วก็คือปรับให้มา มาใช้ให้เหมาะกับสภาพบ้านของเราใช่ปะ แล้วก็เครื่องปรุงที่มันอยู่ในไทยนะคะทุกคนเราก็จะตุ๋นเนี่ยกระดูกหมูไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งพอน้ำอ่ะมันงวดแห้งลงเราก็จะเติมน้ำใหม่ไป เราจะใช้เวลาเติมน้ำประมาณทักสามรอบจนกว่าที่กระดูกเนี่ยจะนุ่มนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาตุ๋นประมาณสามชั่วโมงได้จนกระดูกนะคะหลุดออกมาแล้วก็ทานง่ายแล้วก็ทานแบบฟินๆเราอะเริ่มตุ๋นกระดูกเนี่ยตั้งแต่ประมาณบ่ายสามนะคะทุกคน ก็คือเรื่อยๆมาตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้ว ก็คาดว่าน่าจะต้องตุ๋นไปอีกสักถึงหกโมงเย็นจนกว่ามันจะกินได้ ก็คือในระหว่างเนี้ยเราก็ลองเทสโดยการที่เอากระดูกนะคะมา มาแกะเนื้อว่าเออเนื้อมันเปื่อยหรือว่ายุ่ยหรือยังข้อดีของการทำอาหารกินเองอ่ะ มันจะช่วยทำให้เรามีสมาธิ แล้วก็เราสามารถเลือกวัตถุดิบที่เราอ่ะสามารถควบคุมได้ เช่นความสดนะคะ ความสะอาด แล้วก็ การที่เราไม่ปรุงแต่งมากจนเกินไป เช่น เราไม่ใส่น้ำตาลทราย เราไม่ใส่ผงปรุงรสใดๆเลยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ อันเนี้ยเราอะก็ไม่ได้สายสุขภาพอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราอะชอบแบบเนี้ย ก็คือแต่ละคนมันมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็คือถ้าใครอยากใส่ผงปรุงรสเงี้ย ก็ใส่ไปได้เลย อย่างกรณีแบบเนี้ยของเราอะ ก็คือเรา เราทำกินเองคนเดียวนะคะ ที่บ้านก็ไม่ได้กินกับเรา อย่างคุณพ่อเราถ้าเขามากินด้วย ก็จะต้องใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าก็แล้วแต่เขา ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงแบบว่า หรือว่าจะทำให้เราตายหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเออมีโซเดียมเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะกินพอประมาณ ทุกคนคลิปตอนที่ทำสำเร็จแล้วอะมันเสียหายไปแล้วต้องมาถ่ายซ่อมนะคะ แล้วแสงก็ไม่สวยเลยอะ